สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับช่องสร้างรายได้จากเกมนะฮะวันนี้ผมมีเทคนิคอีกหนึ่งเทคนิคในการลงเล่นบาคาร่าทุกๆคนคงผ่านหน้าผ่านตากันมาแล้วนะฮะว่าการลงเล่นบาคาร่าไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะฮะแต่ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเช่นเดียวกันนะฮะมีเพื่อนๆเสียกับบาคาร่ามาเยอะต่อเยอะแล้วนะฮะผมได้เห็นเพื่อนๆลงทุน หนึ่งพัน ก็เสีย หนึ่งหมื่น ก็เสียนะฮะหรือว่าเสียเป็นแสนก็ยังมีนะฮะโดยเทคนิคที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็คือลงสลับฝั่งแทงแบบทบเงินนะฮะ โดยครั้งนี้นะฮะผมจะใช้ทุนแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะฮะ โดยการทบเงินไปเรื่อยๆนะฮะ แล้ววันนี้ผมจะลงทุนในค่าย เอ็น ทู นะฮะ เพื่อนๆหลายท่านที่อาจจะยังไม่รู้จักค่าย เอ็น ทู นะฮะ ก็สามารถรับลิงก์สมัครข้างล่างนี้ได้นะฮะ ขอเข้ามาใน ไลน์ นะฮะ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์สมัครให้ใน ไลน์ ค่าย เอ็น ทู นั้นก็จะมีโต๊ะเกมแบบออกผลเหมือนกันทุกๆเว็บ ข้อดีของโต๊ะเกมในค่าย เอ็น ทู นี้ก็คือ limit ในการลงทุนน้อยนะฮะ ตั้งแต่ สิบ บาทจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เค นะฮะ ถือว่า limit กว้างมากนะฮะ เพื่อนๆท่านใดที่มีทุนน้อยสามารถลงทุนได้นะฮะ หรือเพื่อนๆท่านใดที่มีทุนมากก็สามารถลงทุนได้เช่นกันนะฮะ เพราะว่า limit min bet ต่ำมาก แล้วลงทุนได้สูงเช่นเดียวกันนะฮะ ส่วนเทคนิคการแทงสลับฝั่งแบบทบเงินในครั้งนี้นะฮะ ยกตัวอย่างเช่น ครั้งนี้ออกที่ Banker เกมต่อไปเราจะแทงสลับฝั่งก็คือฝั่ง Player หรือว่าเกมนี้ออกที่ Player เกมสลับฝั่งครั้งต่อไปเราจะแทงที่ Banker ให้เราทำการแทงสลับฝั่งแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ บวกกับการทบเงินใช้ทุนแค่ หนึ่งพัน บาท เอากำไรแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อรอบต่อวัน ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เข้าใจว่าเทคนิคนี้ลงทุนแบบไหน ได้ผลกำไรยังไง ให้เพื่อนๆไปรับชมได้สองช่องทางนะฮะ ก็คือช่อง YouTube สร้างรายได้จากเกม ช่อง vk อีกหนึ่งช่องนะฮะ สองช่องนั้นจะเป็นการสอนแบบปฏิบัติ ฝากเพื่อนๆไปกดติดตามสองช่องนั้นด้วยนะฮะ และที่สำคัญนะฮะ ทุกเทคนิคมีความเสี่ยงก่อนการลงทุนจริง ให้เพื่อนๆไปรับชมคลิปเต็มให้ดีก่อน เพราะเพื่อนๆจะได้รู้ว่าข้อเสียคืออะไร ข้อดีคืออะไรในเทคนิคนี้ เราจะเปลี่ยนการพนันให้เป็นการลงทุนไปพร้อมๆกัน เจอกันคลิปหน้านะฮะว่าผมจะเอาเทคนิคไหนมานำเสนอ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ